เจี๊ยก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  เอียวดีอยู่ไหนเจี๊ยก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 แม่มาอยู่นี่แล้วนะเจี๊ยกเจี๊ยก สวัสดีจ้าฝนฟ้าอากาศกับเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกกมลาส เอียดศรีชายแม่มาเองจ้าจำฉันได้หรือเปล่าจ้าไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงทุกคนมากเลยหวังว่าจะคิดถึงฉันเหมือนกันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเป็นลิงก็ต้องอยู่ในป่าแบบนี้แหละเนาะแต่นี่สบายขึ้นมาหน่อยแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นอนตัวเปียกฝนทุกคืนเลยเพราะฝนตกเยอะแต่ว่าตอนนี้ฝนลดลงแล้วล่ะเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลงและมีมวลอากาศเย็นจากจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ลักษณะแบบนี้ทำให้ไทยตอนบนฝนลดลงส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้มากกว่าพื้นที่อื่นๆจ้ะ เจี๊ยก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 ส่วนในวันพรุ่งนี้พื้นที่ไหนฝนตกบ้างไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก 30% ของพื้นที่ค่ะส่วนมากตกที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 30% ของพื้นที่ตกได้ที่เลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 30% ของพื้นที่ตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนตก 30% ของพื้นที่ส่วนมากตกที่นครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝนตก 40% ของพื้นที่ส่วนมากตกที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นต่ำกว่า1เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 30% ของพื้นที่ค่ะ เจี๊ยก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 รับรองว่าแม่มากลับมาแล้วเอียวดีก็ต้องมาด้วยกลับมาคราวนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองก็จะร้องแม่มาแม่มาแม่มาเหมือนเดิมพรุ่งนี้พบกันในละครธิดาวานร 18:45 น.ส่วนตอนนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจี๊ยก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 แม่มาอยู่นี่นะเอียวดี